สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้เข้าสวนค่ะ วันนี้เป็นชาวสวนนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆค่ะทุกคน อากาศเริ่มอุ่นแล้วนะ เราจะเอาพลาสติกที่คลุม ต้นกระถินของเราออกนะคะทุกคน ไปค่ะ อากาศเริ่มอุ่นแล้วค่ะทุกคน เราก็จะเอา พลาสติก โอ้ยหญ้านี่งามกว่า อันนี้ออก หญ้างามมากเลยนะคะทุกคน เปิดผอบค่ะ ผักไทยของเราอยู่ในนี้หมดเลยนะ เปิดผอบ โอ้ย เห็นยอดกระถินแล้ว ดีต่อใจเลยค่ะทุกคนค่ะ ทุกคน อันนี้ชะพลูค่ะทุกคนค่ะ ชะพลูของเราก็น่าจะรอดนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน กระถินค่ะ ต้นกระถินของเรา มียอดนะ ดูหญ้างามกว่า หญ้างามกว่ากระถิน <laughs> อันนี้เดี๋ยว เจอร้อนสักนิดนึง เขาจะแตกยอดออกมา ยาวๆเลยนะคะ อันนี้รอดแล้วนะคะ รอดแล้วค่ะ นี่มาดู ชะอมของเราค่ะทุกคน ชะอมของเรา รอดนะคะดู นี่ เขียวๆค่ะ ใต้ต้นนี้เป็นสีเขียวเลยนะทุกคนนะ รอดค่ะ ต้นนี้ก็รอดนะดู มีอันนี้ด้วย <laughs> ยอดตะมุตะมิก็จริงนะ แต่ว่า รอดค่ะ เอาพลาสติกออกเขาจะได้ แสงพระอาทิตย์โดยตรงเลยเนาะ นี่ค่ะทุกคนโดยรวม ผัก หน้าหนาวนะคะ อากาศเริ่มอุ่นแล้วเนาะ ผักก็จะ มีแค่นี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวก็จะเริ่มปลูกใหม่เนาะ หอม หอมแดงหอมแขก หอมแขกหัวใหญ่ๆค่ะทุกคนค่ะเนี่ย อวบๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เราเอาจอง ต้นมะละกอไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะเอา มะละกอมาปลูก